สวัสดีค่ะ ดิฉันตัวแทนทีมน้ำพริกคั่วถั่วเน่าแผ่นนะคะ ซึ่งความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์เราก็คือการนำถั่วเน่าแผ่นค่ะ ซึ่งเป็น ที่นิยมรับประทานของคนในชุมชนอยู่แล้วนำมาเป็นส่วนผสมในการทำน้ำพริกคั่วนะคะ แล้วก็วัตถุดิบของเราที่ใช้จะเป็นหอมแดงกับกระเทียมค่ะ ซึ่งนำมาเจียวเองทุกขั้นตอนนะคะ เพื่อเพื่อเพิ่มความสดแล้วก็กรอบของกระเทียมกับหอมแดงนะคะสำหรับพริกที่เราใช้จะเป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ ซึ่งมีความเผ็ดในตัวนะคะ โดยเอกลักษณ์ที่สำคัญของเราก็คือ การนำถั่วเน่าแผ่นนะคะ มาเพิ่มมาเพิ่มเป็นส่วนผสมค่ะ ซึ่งมีความหอมแล้วก็ หอมกลิ่นถั่วเน่า แล้วก็จะมีความหอมของตัวกระเทียมเจียวกับหอมเจียวที่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะสำหรับกระบวนการผลิตของเราจะเริ่มจากการที่วางแผนแล้วก็ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลนะคะ ของคนในชุมชนที่ทำน้ำพริกโดย โดยจะโดยจะลงไปศึกษาขั้นตอนการทำแล้วก็วิธีการทำของคนในชุมชนนะคะ แล้วนำมาดัดแปลงคิดค้นสูตรใหม่ขึ้นมา ก็จะเป็นน้ำพริกคั่วถั่วเน่าแผ่นค่ะ ที่เราทำเป็นผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ส่วนช่องทางการติดต่อของเราจะเป็นเฟซแฟนเพจ Facebook จะเป็นชื่อน้ำพริกคั่วถั่วเน่าแผ่นค่ะสำหรับเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หก สอง สาม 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 หนึ่ง สาม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมถั่วลายเสือนะคะ จากตำบลผาบ่องนะคะ วันนี้จะมาสรุปการทำงานที่ผ่านมานะคะ ในส่วนของข้อหนึ่งนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้ทำการพัฒนาก็คือเราทำการปรับเปลี่ยนแพ็กเกจของถั่วลายเสือนะคะ จากเดิมที่เป็นถุงซิปล็อกนะคะเปลี่ยนมาเป็นกระปุกพลาสติกที่เป็นฝาล็อกนะคะ ซึ่งทำให้สะดวกในการรับประทานค่ะ แล้วก็ง่ายต่อการเก็บค่ะ ในส่วนของข้อสองนะคะ กระบวนการผลิตหรือองค์ความรู้ที่ใช้พัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือเราได้มีการลงพื้นที่นะคะ ไปสำรวจถั่วลายเสือในตำบลผาบ่องนะคะ แล้วก็ได้รับซื้อถั่ว จากร้านค้ามาค่ะ เพื่อมา ใส่ในบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะ ที่เราทำการปรับแพ็กเกจนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เราก็มีการทำแพ็กเกจโลโก้ขึ้นมาใหม่นะคะ แพ็กเกจแล้วก็โลโก้ขึ้นมาใหม่ค่ะ เพื่อให้ดูทันสมัยมากขึ้น น่าสนใจมากขึ้นค่ะ ในส่วนของข้อสามนะคะ ความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเราก็คือมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ พกพาสะดวกค่ะ แล้วก็หลังจากที่รับประทานเสร็จแล้วเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ อย่างเช่นการนำกระปุกกลับมาใส่เครื่องปรุงต่างๆได้ค่ะ ในส่วนของข้อสี่นะคะ การมีส่วนร่วมของชุมชนที่ร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือเราได้ลงพื้นที่ไปในร้านถั่วต่างๆของตำบลผาบ่องนะคะ ทางร้านได้ให้ความรู้เกี่ยวกับถั่วค่ะ แล้วก็ได้ให้คำแนะนำในการลงทุนต่างๆค่ะ ในส่วนการตลาดแล้วก็ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ในส่วนแฟนเพจนะคะของเราชื่อ Tiger Peanut for Health ค่ะ แล้วก็มีเบอร์ติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า สาม หก แปด หก นะคะค่ะ ส่วนการส่วนตลาดของเรานะคะ ก็คือเรามีวางจำหน่ายอยู่ที่ตลาดซอกจานะคะ ซึ่งเปิดในวันพุธแล้วก็วันศุกร์ค่ะ แล้วก็ ฝากวางจำหน่ายอยู่ที่ร้านถั่วคั่วสายฟ้าค่ะ ขอบคุณนะคะ